แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยมันมันมี quest ที่ที่มันน่าสนใจอีก quest หนึ่งนะ คือเป็น quest ที่เราช่วย community community หนึ่งนะ
The air tastes
แล้วเขาเป็นคนดีนะครับ ตอนแรกเขาเป็นคนดีมากเลยนะ แต่ว่าค่าสถานะความสัมพันธ์เนี่ย คือไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่อยู่ในระดับ neutral หมดเลยนะ ไม่ขึ้นไป friendly ไม่ขึ้น ally เลยนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย อ่า มันจะมี quest หนึ่งที่บ้านพวกเขาเนี่ยเรียกให้เราไปไปเอาไปเอาอาหารนะครับ เพราะว่าเขาอยากแชร์นะ พอเราไปเอาเนี่ย เราลองเขาเรียกว่าอะไรกด X เพื่อที่จะทำลาย rucksack กระสอบที่เขาใส่อาหารมาให้เนี่ย เราจะเจอแหวนนะครับ กับเนื้อแปลกๆนะ มันมันจะเขียนบอกเลยครับว่าเป็น item ที่เขียนว่าเนื้อแปลกๆนะครับ แล้วก็มีแหวนนะ เพราะงั้นสันนิษฐานได้เลยครับว่าในเกมนี้นะครับ มี community ที่เป็นมนุษย์กินคนนะครับ เออ อันเนี้ยคือผมอยากได้มากเลยนะ แต่มันยังไม่โผล่มาสักทีอ่ะ อ้ายรอแล้วกันนะ รอแล้วกัน อืม เยอะไปละ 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 เดี๋ยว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 ไปไฟ ออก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  <laughs> ไม่ให้กูพูดได้สงบสงบเลย พวกมึงเนี่ย โอ้ย ใครกระโดดออกมาวะนะ โอเค อ่า เงียบสงบดี คือไอ้ quest นั้นนะผมโคตรชอบเลยนะ มันแบบ เชี่ย ตอนที่เจอครั้งแรกแม่งโคตรเซอร์ไพรส์เลยอะที่แบบ เขาอุ๊ยไม่ไม่ spoil มากกว่านี้ดีกว่า เดี๋ยวเผื่อผู้เล่นใหม่จะได้เจอเองนะ ผู้เล่นเก่าก็อืมคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับ เผื่อเจอนะ อันนี้จะได้มาคุยกันนะ คือชอบนะครับ ชอบ quest นี้มากเลยนะ อ่ะ โอเค เออ อุ๊ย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  feral มาวางระเบิด วางระเบิดรีบออก วางระเบิดรีบออกครับ วางระเบิดรีบออกเลย โอเค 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 เดี๋ยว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 มา มา มา <laughs> เสียงระเบิดเหมือนเสียงไมโครเวฟเลย <laughs> โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว อืออืออือโอเค เรียบร้อย <laughs> เสียงมันระเบิดแม่งเหมือนไมโครเวฟเลยวี <laughs> เฮ้ยแบบจะระเบิดเนี่ยนานชิบหายเลยโหโอเค <laughs> เออสำหรับใครที่งงนะ ระเบิดนี้ชื่อว่าอ่า whistle whistle box นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อนี้แหละ คือมันเป็นระเบิดที่เรากดเองไม่ได้นะ แล้วก็มันต้องรอระยะเวลาให้เสียงเนี่ยมันทำงานนะครับ แล้วมันจะดึงดึงดูดซอมบี้รอบข้างเนี่ยเข้ามานะ แล้วก็ค่อยระเบิดนะครับ พอถึงตอนนั้นเนี่ย อ่า ทุกอย่างมันจะเคลียร์เองนะ มันมันไม่เหมือนกับ มันไม่เหมือนกับ box box mine นะ ไอ้กับระเบิดแบบที่ให้ซอมบี้เดินมาเหยียบนะ อันนั้นคือเราก็กดไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องรอซอมบี้มาเหยียบ แต่อันนี้เนี่ยซอมบี้มาเหยียบปุ๊บไม่ระเบิด ต้องรอจนกว่าเสียงไมโครเวฟเนี่ยมันจะสุกนะครับ <gasps> เดี๋ยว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 เกิดอีกแล้วเหรอ มันเกิดอีกแล้วเหรอ ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ฮัลโหล โอเค มามามาอืมอืมเออว้า easy very good อ๋อโบเซอร์โอเค มีไหม มีไหม เกิดบ่อยไปแล้วนะ วันนี้เจอบ่อยมากนะ feral เนี่ย เจอบ่อยกว่า Juggernaut อีก เออ แต่ก็ยังดีมันไม่มาสามตัวนะ อืม อะ อืม เฮ้อโหมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่งมาอีกแล้วครับ แม่งมาอีกแล้วนะ ขยันเกิดจริงๆ อยู่ไหนเนี่ย นั่น นั่น นั่นไง เออเอาไม่โดน เออเอาไม่โดน เดี๋ยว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  <laughs> โอ้ผมยิงกากงี้วะ เออ ทีนึง โอเค สามตัวเลยครับ stage เท่าไหร่เนี่ยสองแล้วปะจำไม่ผิดน่าจะสองแล้วครับ เออ โอ เคอืมฮึมฮึมฮึมอืม อืมอืมนั่น Feral กระโดดข้ามรั้วมาผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่รีบออกเลยรีบออกเลยรีบออกเลย <laughs> รีบออกดีนะเห็นก่อนโอ้โหโอ้โห โอ้ยเสียงใกล้มากทีนี้ แม่เจ้าตะกี้มันเอ่อตะครุบผมแล้วนะแต่ไม่โดน โอ้ดีนะหักหักมาทางซ้ายทันนะครับถ้าวิ่งต่อนี่น่าจะโดนนะ อ๋อเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบติดเชื้อโดยที่ไม่ควรจะติดเลยนะ หืม อ๋อคนนี้นี่เอง คามิเอาเคมี่เคมี่แบโอ้โหชื่อผมอ่านไม่ถูกเลยวะนามสกุลเนี่ยเบสเหรอเคมี่เบสอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะคือ อันนี้ต้องบอกก่อนนะอันเนี้ยมันคือ radio ที่มันเป็นแบบ global นะครับมันจะแบบ มีคน radio มาบอกว่า มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยนะเราเราจะเห็นได้สองอย่างนะครับก็มีของพวก Red Talon ที่ที่จะมีคนที่ชื่อว่าอ่า Lieutenant อ่า Meredith นะครับแล้วก็ ในส่วนของ อีกอันนึงเนี่ยคือ The Network นะครับ The Network เนี่ยเป็น กลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มผู้รอดชีวิตที่ถูกก่อตั้งโดย โดยตัวละครจากภาคแรกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือน้อง Lily Little อ๋อ เอ่อ จะกระโดดลงมาทำไมอะ <laughs> มันลงมาจากตู้คอนเทนเนอร์ทำไมวะหน้าอ่ะกลับมาเรื่องกลับมาเรื่องอ่า The Network ต่อนะคือ ผู้หญิงเมื่อกี้นะครับที่ชื่อว่าเคมี่เนี่ยเขาเรดิโอมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่แคมป์อีรีนะครับแคมป์อีรีนะเป็นแคมป์ของพวก Red Talon ที่ค่อนข้างเป็น community ใหญ่เลยนะ แล้ว ทีนี้เนี่ย อ่าเคมี่เข้าไปใช่ไหมแล้วพบว่าในแคมป์นั้นเนี่ย มีการใช้แรงงานที่ค่อนข้างหนักมากๆนะครับแล้วก็มันทรมานนะครับเคมี่ก็เลยเรดิโอมาต่อเหมือนตะกี้นะครับที่เรดิโอมาเนี่ยก็มีใจความว่า อ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะคือ อ่าเจอทางหนีก็คือรถบรรทุกนะ เพราะงั้นเนี่ยเคมี่จะหนีออกมานะครับ แล้ว อ่าอีกสักอีกสักพักหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าผมจะเจอหรือเปล่าถ้าเล่นไปเนี่ยอาจจะเจออีกนะครับก็คือจะมีทีม Red Talon เนี่ย อ่าเรดิโอมาต่อว่า เอ่อ เคมี่กลับมานู่นนี่นั่นประมาณนั้นครับว่าแบบเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเราไม่ได้แบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำตัวส้นตีนแบบนั้นนะเราแบบช่วยเหลืออย่างนี้นะครับส่วนทางด้าน Network เนี่ย ก็ต้องบอกว่า Network ทางฝั่ง The Network เนี่ยเขาไม่ถูกกับ Red Talon อ่าเป็นอย่างมากนะครับคือ discredit กันบ่อยมากๆนะครับ Red Talon เนี่ยก็ discredit ของ Network ว่าอ่อนแอนะครับแบบ มัวแต่ปกป้องพวกเดียวกันเองอย่างเงี้ยแบบอยู่เป็นแบบ หลบอยู่หลังเสาไม่ยอมออกมาแบบช่วยเหลืออะไรกันอย่างนี้มันมันไม่ใช่หนทางที่ดีใน Network ก็บอกว่าการกระทำของพวก Red Talon เนี่ยแม่งป่าเถื่อนเกินแบบ มันไม่ใช่การเอาชีวิตรอดแบบเป็นทีมหรอกอย่างนั้นนะเนี่ยมันมันจะแบบโต้ไปสองฝั่งมานะครับคือเนื้อเรื่องมันคือเนื้อเรื่องมันมันมีนะภาคสองนิดนิดเดียวเนี่ยคือในส่วนของ Radio เนี่ย มันมันมันโผล่มานิดเดียวจริงๆนะครับแต่ถ้าอยากรู้นะ เดี๋ยวทำให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวทำให้ฟังนะครับอันนี้ผมค่อนข้างรู้มานิดนึงนะครับ <coughs> เอาละครับทุกคนวันนี้เนี่ยคือ คือผมมีภารกิจนิดหน่อยนะครับเพราะงั้นเนี่ยอาจจะ ตัดรวบๆคลิปนะครับเพราะว่าไม่ว่างจริงๆนะฮะแล้วก็ มีภารกิจต้องไปทำนะครับเลยตัดคลิปทิ้งไว้นะอาจจะดูลวกๆนะครับยังไงต้องขออภัยเลยนะแต่ก็ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับว่าผมได้พูดถึงเรื่อง The Network นะครับกับ Red Talon นะว่ามันเป็นยังไงนะครับอันนี้เนี่ยถ้าอยากฟังนะเดี๋ยว พิมพ์ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเล่าถึง เล่าถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆของเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยว่าพวกเขาสองฝั่งเนี่ยมันตีกันทำไมนะครับมันมันเกิดอะไรขึ้นนะคือเนื้อเรื่องมันน่าสนใจนะครับเนื้อเรื่องมันน่าสนใจนิดนึงนะแล้วก็ อ่า The Network เนี่ยในเรื่องของ The Network นะคือมันมันค่อนข้างที่จะ ทำให้เราหวนคิดถึง อ่าตัวละครภาคแรกนะครับก็คือมาคัสแล้วก็เอ็ดนะครับไหนจะแซมฮอฟแมนอีกนะคือ อยากรู้ไหมล่ะว่าเขารอดไหมนะครับ <laughs> หลายๆคนนี้ไม่รู้นะว่าเขารอดหรือไม่รอดนะแต่ เอาเป็นว่า ถ้าอยากฟังนะเดี๋ยวคอมเมนต์ในคอมเมนต์ใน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 ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำมาให้ให้ฟังกันนะครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้คือ อ่าเดี๋ยวอาจจะไม่ว่างนะครับเพราะว่า จารย์แม่งสั่งการบ้าน <laughs> จารย์สั่งการบ้านครับแล้วผมต้องไปทำนะก็อย่างเงี้ยต้องรอรับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ